สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องขายของเรียบร้อยแล้วหิวเข่าวแล้วบรรยากาศขึ้นมาตะทงตะทามพุ่นละแล้วก็ไปขายของต่อนะพี่น้องบายเข่าน้อยเดียวค่ะก็เลยสิพาพี่น้องมากินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านบ้านดอนซูดค่ะร้านแมรี่ที่ว่าเคยพามากินเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นเปิดร้านไหมเพิ่นเฮ็ดร้านไหมเพิ่นเปิดร้านไหมแล้วเฮ็ดร้านไหมก็เลยจะมาพาพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ค่ะทีหลักของเขาก็ไม่ได้เหลือหลายค่ะได้เงินนั่นขายไปขายมานะพี่น้องได้เงิน900พุ่นได้ค่ะรวมกับหมากอันนี้พร้อมนะพี่น้องได้เงิน900น้องใหม่เขาก็ได้เงิน600กว่าเนาะอันนี้ก็ขายได้300พุ่นได้นะพี่น้องคนละ10คนละ20
แม่น
บาทไปนะเพราะว่ามันสองเข่งเนาะทั้งแถมทั้งเติมไปอีกค่ะหลังจากที่ว่าบ่ได้ทายทำก็ขายไปอีกเด้อค่ะบักภูบักผาอย่างกับมดแล้วเสริมกับว่ามันยาวละเสริมก็เลยขายต่อเลยเลยสิพาพี่น้องมาแวะกินข้าวไปเนี่ยค่ะไปค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะไปสั่งก่อนค่ะ
ร้านเฮ็ดใหม่ครับ
ร้านเฮ็ดไหม ก๋วยเตี๋ยวจ้า เอาเส้นมีลูกชิ้นใหญ่เนาะพิเศษเส้นมีของเธอเอามาม่าคือเก้าบ่
มาม่าพิเศษลูกชิ้น
ไหนหูดำเอามาม่าพิเศษลูกชิ้นโอ้ปูดอง
มาครับ
จะเสียบป่ะพี่น้อง ปูดองค่ะ
อืม
ผักกันค่ะ สลัด พามากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆค่ะ สลัดหอมป่นเนาะใส่คนละจานค่ะ หอมป่น โอ้สาระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
พูดนะ น้ำนี่ค่ะ
ไป ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
เต็มถ้วยพี่น้องของแซ่บค่ะมาเบิ้งซะสิปรุงแซ่บเลยมือนี่
อืม
ใส่ผักพริกก่อนเลยพุ่น ดองหนึ่งน้ำตาลน้อยหนึ่งเด้อค่ะ ตาลน้อยหนึ่ง พริก
อืม
เผาค่ะ
จะพริกละ
ซอสพริก
สามพริกแล้วบัดนี้
สามพริกเลยเด้ น้ำส้มกัน น้ำส้มน้อยหนึ่ง อึบอึบอึบ น้ำปลาหน่อยหนึ่ง แค่นี้แหละค่ะก๋วยเตี๋ยวเสริมก็แซ่บละ อยากเนาะเธอเนาะ
อืม
กดว่าไม่ได้กินโดนโดน กดว่าไม่ได้กินโดนค่ะก๋วยเตี๋ยวน่ะย้อนมันฮ้อน แล้วส่วนก็เลยว่าวัน บ่คิดอยากปะเนี่ย
อยากกินเขาเต็มหูโมงดิ
อยากกินแตะเข่ากับบักหมูสั่น
ไปพี่น้อง มาแซ่บครับ
ไปให้นายหูดำปรุงกันค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำกันค่ะ มาไปเดี๋ยวพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเผ็ดๆนำกันค่ะเอาพริกสดอีกเด้อค่ะ
อ่า ครับ
หาแล้วพี่น้องบ้านดอนซูดค่ะบ้านดอนซูดบ้านดอนซูดบ้านเล่าบ้านฝ่ายแต่ละบ้านเอาอันนี้ออกก่อน <laughs> แกกะปิค่ะ บ้านดอนซูดบ้านเล่าบ้านฝ่ายเนาะค่ะแต่ละหม่องเพิ่นก็จะมีแบบอหย่างก่อนเพิ่นเอิ้น ร้านดังประจำหมู่บ้านบ้านไหนบ้านมันนะค่ะ คือในหมู่บ้านจะเสริมกับพาไปกินอยู่เรื่อยอยู่เนาะค่ะนี่บ้านดอนซูดกับบ้านแม่ลิเด้อค่ะ มาค่ะมึงเซ็นพูน่ะ อ๋อพี่น้องลูกค่ะ ห่อหนึ่งแต่ว่าสถิติเสริมเคยกินบะหมี่เหมิด2ห่อเด้อค่ะ
หลาย
สถิติที่ทำไว้คือบะหมี่สองห่อ มีขาวไว้ๆนะคะ แซ่บนะ กินเส้นเล็กก็บ่ค่อยเป็น อืม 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 ม้วนม้วนลงค่ะไปขายของมื้อเนี่ย มันไปบ้องบ้านพี่ฝ่ายจากมือเนาะมื้อนี้เขาก็เลยไปตั้งต้นญี่ปุ่นเด้อค่ะ เขาไก่ไปมันก็เห็น <laughs> มันเห็นน้องไม้มัน มันน้องไปป้าไหลออกเขาเลยบ่รู้เนาะ ก็ว่ากันเลยเรื่องหัวจะออกบ้าง
เดี๋ยวก็แบบ เดี๋ยวอีกนิดนึงเปียกมั้ง
อ๋อ น้องไปป้านี่เป็นมักซุ่มๆเลยเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวจ้า
มาถึงคำเลยเนาะ
<laughs>
มาไงคืองามเนี่ย
หมักโออันเอาหมักหางจ้า
มักส้มบ่
หมักส้ม
คือว่าหวานมาเลยเนาะ
ซอยใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลจ้าแซ่บ อืม อืม พริกค่ะ อืม
ได้มาจะใส่น้ำเนี่ย
ต้นบ้านแม่เจี๊ยบจ้ะสีมันเด็ดเลยจ้ะ
มาว่าดูสีใสดีดิ เฮ้ย เดี๋ยวมากัดมันกัน
หมักส้ม ถุงละ10 บาทเต็มถุงปุ่นน่ะ เดี๋ยวเราซื้อเบิ้งข้าวแต่ขายของก็แล้วพี่น้องนะ เออ
ว่าจะกี่ให้เด้อ
<laughs>
ให้ไรก็ลุกขึ้นเจ้าของนะมันของคน
ขายของว่า
ขายของพร้อมเด้อพี่น้อง
เจ้าของ เอ้ยลุกขึ้นเจ้าของนี่
กินข้าวอยู่กับขายของพร้อมค่ะ
เออทำเท่านั้นค่อยทัน
จ้า
ค่อยทันลูกค้า
หาลูกค้าพอดี หวานปอกเปลือกแล้วกับซอยเส้นน้ำปลาน้ำหวานค่ะ10 บาทค่ะ เป็นโรคติดขายของกันไปแล้วแบบนี้พี่น้อง เมื่อนี้ปลีแล้วลวกเส้นให้ แซ่บ มักเส้นแบบ พุด หลงใส่บักพริกอยู่เลยค่ะ บ้านหลังสู้ในฮอดร้อยเนาะ
หอยปะเข้ากับบ้านฉันปะ
ช่วงมา มันเธอร้อยเขาเด็กกันเหรอ
107 108ราคา เพราะว่าบ่ฮอดบ่ฮอดบ้านฉันหรอก ของเพิ่นน่ะห่าง บ้านฉันเล่นล็อกก็ล็อกติดติดติดกันมาได้
อาจจะฮอดที่เหลือยาวลงไปพุ่นอีก มึงลูกสิ่งไงพี่น้องพุ่นนะ พี่น้องเพิ่นเข้ามาเล่น FC หลายๆท่านแล้วเพิ่นเข้ามาแบบ หาเบื้องทีไว้ค่ะหางนี่เพิ่นอยากมาอยู่ทางนี่น้ำเสริม
ถนนตัดเล่น
เอาข้าวแล้วต้องกินมาแต่ตู้ขา
ไปรีบ้านหลังสูตรฮอดร้อยแล้วบ่เนี่ย ฮอดร้อยหลังคาแล้วไป
บ่ฮอดแต่ว่า ปัญญานี้น้ำแต่ว่าแต่บ้านเลขที่ขายร้อยนึงแล้ว
มา
แต่ว่าหลังคาปัญญานี้น้ำแล้วเลยบ่ฮอด บ้านเลขที่ที่คน ย้ายมาแล้วก็เพิ่นย้าย
การที่ว่าเพิ่นตั้งบ้านเลขที่เพิ่นก็ตั้งอัน นี่อย่างก่อน1 2 3ไปจังซี่แล้วที่เป็นบัปเรีย
ตั้งไปเรื่อยๆมีคนย้ายหนีนำ
อืมเรื่องแบบคุมทงมันอีกเนาะ
พูดแยกกับพูดเดียว
แยกไปอีกนี่เนาะน้าวก็ต้องสู้อีกเนาะ
คือบ้านหลังสูตรหมด บ้านสวนเสริมกะบ้านหลังสูตร แค่ยังไม่ได้คือ ยังไม่ได้ง่ายทะเบียนบ้านมาบ้านหลังสูตรซื้อค่ะ
ต้องเปลี่ยนบ้านเลขที่แล้วเนี่ยเป็นบ้านเราตุ้มแล้ว เดี๋ยวนะ
มันรับบัตรไฟเนี่ยจะเป็นพันแล้วเด้อพี่น้อง ที่พันกว่า ก็แยกหมู่บ้านอยู่ เนาะ
บ้านไหนอีกแยกคุมแล้ว
ฝ่ายใต้ฝ่ายเหนือเอาละ เล่าใต้เล่าเหนือ
วัดกับวัดเดียวอยู่
คันแยกบ้านแล้วก็สิมีสองวัดนะ
มันเราอะไรเยอะเราไปแล้วเนี่ยไม่สองวัดเดียว
ฝ่ายใต้ฝ่ายเหนือ ฉันอยู่บ้านเหนือแม่
ไป น้องไปน้องจะไปเลือกนายก
<laughs>
น้องจะไม่โกหกจะเลือกนายกที่ชื่อถาวรจะเลือกนายก
ม่วนนี่น่ะ
จ้างให้ได้ร้องเสียงดีฮะ
ยังดีป่ะน่ะเป็นปริ แซ่บคักเด้อพี่น้องมาเด้อค่ะ แซ่บน้ำกัน ปีนี้นะ ผลหมอกผลไม้พี่น้อง คนสอนมันดกเนาะเธอเนาะ ต้นบ่เคยเป็นก็เป็น
ยันล้มต้นไม้ผลไม้ดก
แซ่บครับ
น้ำมันเนี่ย
<laughs> เอามาหาน้ำเนื้อเหรอ FC เราสมีตัวน้อยๆค่ะในหมู่บ้าน สาวเชม มีแต่คนถามหาได้เป็นนะพี่น้อง อยากซื้อของน้ำอยากซื้อของน้ำบางคนมันอยู่ในซอยน้อยๆเนาะค่ะ เขาก็ไม่ได้ไปเนาะเฮ้ยน่ะ
ก็ไม่รู้นะมันมีแสงไม่ได้ละ
ไม่ได้ไปหรอกน้อยๆมัน แซ่บนี่ค่ะ
เกี่ยง
เสือหิวเปิ้นเอิ้นเสือหิว ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำค่ะ อิ่มละค่ะ ถ้าเสริมกับสิกลับนี่ละค่ะคืนไปเลาะไปนี่ละค่ะขายบักผู้บักพางไปน้ำค่ะขายบักพาง มาป่างเนาะค่ะหมากสมนะพี่น้อง ถุงละ10ถุงละ10ไปค่ะเป็นรายได้ให้ไม่เจี๊ยบไปน้ำเนาะเธอเนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพามากินข้าวกินน้ำบ้านสูตรร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่เละนี่แหละค่ะ แซ่บๆสะใจดีอยู่ค่ะมื้อนี้บักพริกบักพายก็ได้ จังไหนก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเลยนะคะสวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ